สวัสดีค่ะ นกค่ะ Canva Verified Expert จากเพจ Canucanva Thailand นะคะ เดี๋ยววันนี้นกจะพาไปทำโลโก้ตัวนี้กันค่ะใน Canva รวมไปถึงวิธีการ create mockup สวยๆ แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะคือให้เปิดแอปตัว Canva ขึ้นมานะคะ ท่านใดที่ใช้ตัว Canva App ก็สามารถคลิกที่ไอคอนนะคะ เครื่องหมาย plus เครื่องหมายบวกด้านบนนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่าโลโก้นะคะ ค่ะเราก็จะใช้ขนาดอยู่ที่ 500 คูณ 500 พิกเซลค่ะ นะคะหลังจากที่คลิกแล้ว Canva ก็จะเปิดนะคะตัว Design File ขึ้นมาให้เราค่ะนะคะเราอาจจะเริ่มต้นด้วย Canva Template นะคะ ทางด้านซ้ายมือนี้ก็ได้นะคะ ก็เริ่มต้นกัน ที่ Keyboard Shortcut หลักๆแล้วสำหรับการใช้ Basic Shape นะคะ ก็สามารถใช้ Keyboard Shortcut ได้มี 2 ตัวค่ะ ก็คือการคลิกนะคะ Ctrl R นะคะ ก็จะได้ตัวสี่เหลี่ยมนะคะ หรือว่าตัว Ctrl C นะคะ เราก็จะเริ่มกันที่ตัววงกลมนี้นะคะ การทำให้เป็นตัววงรีก็ง่ายมากเลยค่ะ ก็กดที่นะคะทางด้านมันจะมีพอเราเลื่อนเมาส์เข้ามามันจะมีเห็นไหมคะ เครื่องหมายเลื่อนซ้ายขวาได้นะคะ ตัวนี้นะคะ สีม่วงแล้วก็ทำ นะคะ เลือกขนาดได้นะคะ พอนกได้รูปทรงที่นกถูกใจแล้วนะคะ ก็ เราสามารถที่จะกด Shift นะคะค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากที่มุมค่ะ เพื่อที่จะรักษา ratio หรือว่าอัตราส่วนนะคะ แล้วก็นกก็จะ create อีกตัวหนึ่งค่ะ จะ duplicate copy ตัวนี้ก็จะมีหลากหลายวิธีการค่ะ เราอาจจะสามารถกดตัว duplicate ข้างบนนี้ก็ได้นะคะ ข้างบนตรงนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าจะเป็น Ctrl D นะคะ Ctrl D ซึ่งมันก็คือตัว เขาเรียกว่าคำสั่งเดียวกันนะคะ หรือว่าจะเป็น alternate นะคะ แล้วก็ใช้เมาส์ลากมานะคะ เปลี่ยนสีก่อนจะได้ไม่งงนะคะ กด Shift ค้างไว้นะ รักษา ratio ค่ะ ปึ๊บ นะคะ เลือกขนาดที่ต้องการเลยนะคะ แล้วเราก็กดนะคะ ใช้เมาส์เนี่ยลากครอบทุก element เลยนะคะ หรือว่าเป็น Ctrl A ก็ได้นะคะ แล้วก็ไปที่ position นะคะ จัดให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ ทั้งแนวระนาบและก็แนวตั้งนะคะ แค่นี้นะคะ แต่ว่าตัววงรีเนี่ยมันอาจจะดู อีกทีนึงนะคะ คือการรักษา ratio บางทีเนี่ย บาง shape เนี่ยมันจะไม่เท่ากันเรื่องของบนล่างซ้ายขวานะคะ ก็ให้กดนะคะ ให้กด alternate ค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากเมาส์มา การทำแบบนี้จะโชว์ให้เราเห็นว่าต่อให้ ratio เหมือนกันเนี่ยระยะห่างบนล่างนะคะ กับซ้ายขวาเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะนั้นเนี่ยบางทีก็อาจจะต้อง adjust มือนะคะ โอเคค่ะ เราไปขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นตัว shape สี่เหลี่ยมนะคะ ก็ใช้ Control นะคะ Keyboard Shortcut R นะคะ เปลี่ยนสีก่อนจะได้ไม่งงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเรื่องของสีของตัว element นะคะ เพราะว่าเราก็จะใส่ชื่อของแบรนด์ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนสีด้วยกันนะคะ นกอยากจะได้สีมันค่อนข้างจะเรโทรนิดนึงนะคะนกก็คลิก element ที่ต้องการเปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็ใช้สีนี้นะคะ แล้วก็ใส่กรอบ การใส่กรอบของตัว shape เนี่ย มันจะอยู่ด้านข้างของการไอคอนเปลี่ยนสีเลยนะคะ ก็คือคลิกนะคะ คลิกที่ตัวเส้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็ต้องเลื่อนมาตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เราสามารถปรับความหนาของเส้นได้นะคะ ตรงนี้ก็ขอเป็นสีดำ อาจจะไม่ดำมากแล้วกันนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้นะคะตรงกลางของเรามันประกอบไปด้วยวงรี 2 วงรีนะคะ เทคนิคในการ create รูปร่างลักษณะแบบนี้เนี่ย เราสามารถทำได้เช่นเดียวกันโดยใช้วงรีแค่วงเดียว แล้วก็คลิกนะคะ เพื่อที่จะใส่เส้นขอบนะคะ ตรงนี้นะคะ นกขอเติมสีให้กับวงกลมนะคะ เราจะได้ดูว่ามันออกมาแล้วผลลัพธ์เหมือนกันหรือเปล่านะคะ แล้วเราคลิกไปตรงที่เส้นขอบที่เราได้ใส่ไว้ แล้วก็แค่เพิ่มความหนาค่ะ ด้านล่างเนี่ยก็จะง่ายกว่า เราไม่ต้องมาเช็ค ratio เลย เราจะได้วงรีที่ perfect นะคะ ที่สมมาตรนะคะ ทีนี้ก็มาที่การเลือกฟอนต์เลยนะคะสำหรับนกแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรา double click ที่ shape เราสามารถที่จะพิมพ์ข้อความได้ แล้วก็ที่จะเปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะ ลักษณะเหมือนกัน แต่ว่าความยืดหยุ่นในการทำงานค่อนข้างที่จะน้อยกว่าในการที่จะใส่ฟอนต์ด้านนอกเองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามาใส่ตรงนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะ adjust นะคะ หรือปรับขนาดฟอนต์นะคะ ในขณะที่ถ้าเกิดเราคลิกกล่องข้อความแยกข้างนอกเนี่ย เราสามารถลากที่มุมแล้วก็ปรับความหนาความเล็กของฟอนต์ได้อย่างอิสระ แล้วก็รวดเร็วกว่าการมาใส่ข้อความในตัว shape นะคะสำหรับฟอนต์นะคะที่นกเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวริก ลองดูค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นกชอบมากสำหรับการ create งานสไตล์เรโทรของนกนะคะ เพราะว่ามันจะมี add shadow นะคะ add เงามาให้สำเร็จในฟอนต์เลย โดยที่เราไม่ต้องไปหาข้างนอกนะคะ ก็ขอปรับขนาดตามที่ต้องการก่อนนะคะ เราสามารถที่จะมาเลื่อนปรับตรงนี้ให้อีกเพื่อให้มันออกมาเหมาะสมไม่ให้ห่างกันเกินไป กด alternate นะคะ ค้างไว้แล้วก็ลากออกมานะคะ แล้วก็ย่อขนาดลงนะคะ เปลี่ยนเป็นคำอื่นนะคะ since 2025 ละกันนะคะสำหรับการเลือกใช้ฟอนต์เนี่ย การ pair หรือการจับคู่ฟอนต์ใน Canva ตัวนี้ค่อนข้างง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่า Canva มีตัวระบบนะคะ ในการแนะนำคู่ฟอนต์ที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็แค่คลิกที่กล่องข้อความแล้วก็คลิกตรงฟอนต์ด้านบนนะคะ ใครมีฟิลเตอร์หรือว่ามีการ search อะไรต่างๆ ก็ให้คลิกเคลียร์ไปก่อน ให้กลับมาที่หน้า home ของฟอนต์ทางด้านซ้ายมือก็จะเห็นตรงนี้ค่ะ recommended fonts ก็คือคู่ฟอนต์ที่แนะนำนะคะ แล้วก็สามารถคลิก preview ดูได้เลยนะคะ ปกตินุชจะชอบเลือกฟอนต์ที่มันจะมีหลายสไตล์นะคะ ให้เลือกเพื่อความ flexible หรือความยืดหยุ่นในการทำงานนะนกเลือกตัว Lapoto ละกันตัวนี้นะคะ เปลี่ยนสีหน่อยนะคะ โดยใช้คู่สีใช้สีเดียวกันนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดอยากจะทำให้มันโค้งนะคะ ก็คลิกที่ Effects นะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะปรับได้นะคะ เวลาที่นกทำพวกอักษรโค้งแล้วเนี่ยนกจะชอบเพิ่มระยะห่างของระหว่างตัวอักษรหน่อย มันจะได้แบบดูง่ายๆนะคะ ไม่ชิดกันเกินไปนะคะ ปกตินกก็จะมีเทคนิคก็คือในการดูเส้นสีม่วงนะคะ มันจะต้องสมดุลระหว่างระยะห่างข้างบนกับข้างล่างนะคะ แล้วก็ duplicate ขึ้นมานะคะ วางให้ตรงกันนะคะ เทคนิคก็คืออยากให้มันโค้งอีกมุมนึงก็ใส่เครื่องหมายลบเข้าไปนะคะ หรือว่าจะใช้การปรับมืออีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เสร็จแล้วโลโก้ของเราที่อยากจะรู้ว่ามันสมมาตรมันตรงระนาบเดียวกันไหมให้ครอบ element ทั้งหมดหรือว่า Ctrl A นะคะ แล้วก็คลิกที่ position นะคะ แล้วก็คลิกตรง center นะคะ แนะนำให้เช็คทุกครั้งนะคะ หลังจากที่นกเช็คแล้วเนี่ยว่ามันอยู่ในระนาบเดียวกันแล้วเนี่ยนกก็จะกรุ๊ปมันไว้ กรุ๊ปเสร็จ นกก็จะคลิกให้มันอยู่ตรงกลางของหน้ากระดาษอีกครั้งหนึ่งนะคะ คืองานทุกอย่างมันจะได้แบบมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เวลาใช้งานก็จะง่ายทุกอย่างอยู่ตรง center อยู่ตรงกลางทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือเป็นการ create ตัวโลโก้อย่างง่ายๆใน Canva โอเค ทีนี้เราคลิกที่แชร์กันก่อนนะคะ เวลาที่เราดาวน์โหลดตัวโลโก้ออกไปใช้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่ใช้ Canva Pro เนี่ย เราสามารถที่จะเลือกปรับขนาดได้ให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ หรือว่าเล็กลงนะคะ การดาวน์โหลดไฟล์เป็น PNG เราสามารถที่จะเลือกว่าให้มันเป็นแบบโปร่งแสงก็ได้นะคะ แต่ว่านกจะเอาไฟล์เนี้ยไป create ตัว Mockup จะนิยมนะคะ Export ไฟล์หรือดาวน์โหลดไฟล์เป็น SVG ไฟล์นะคะ ก็คลิกดาวน์โหลดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เซฟลงเครื่องก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่มี Canva Pro ใช้นะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างของนกเพื่อรับสิทธิ์ทดลองใช้ Canva Pro ฟรีได้ 30 วันค่ะ โดยหลังจากคลิกลิงก์แล้วนะคะ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้ของนกค่ะ หน้าของ Canva Verified Expert ค่ะ แล้วก็คลิกที่ Start Your Free Pro Trial ได้เลยค่ะ
และเดี๋ยวมาชม part 2กันนะคะ กับการนำ Canva Logo มาออกแบบ Mockup ค่ะ และอย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์ คอมเมนต์ และกดติดตามช่อง Canucanva Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ